สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราอีกแล้วนะคะ เรามาเจอกันเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะสำหรับในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะไฮไลท์ของเราในคลิปนี้นะคะ ก็คือแนวทางของเด็กชายปั้นรูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็แนวทางของ เลขตามอิทธิพลของวันอังคารโดยคุณชนะพลนะคะ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของเด็กชายปั้นกันก่อนนะคะสำหรับงวดที่แล้วเข้าไหมคะงวดที่แล้วเข้าเฉพาะเลขเด่นนะคะ เลขเด่นเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ที่เป็นคู่โต๊ดนี้ไม่เข้านะคะนะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ก็มีคนถามหามาเยอะนะคะ เจ้านี้นะคะ ให้มานะคะสำหรับงวดนี้เด่นหลัก ร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ เด่นอยู่ที่หนึ่ง สาม แล้วก็เจ็ดนะคะหนึ่ง สาม แล้วก็เจ็ดนะ แล้วเขาก็ให้คู่โต๊ดบน สิบสอง ชุดมานะคะ หนึ่ง สาม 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 เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง หก สาม หก แล้วก็เจ็ด หก นะคะ แล้วเขาก็ให้ชุด ตัวเด่นมานะคะ เด่นบนสามนะคะ แล้วก็ให้เด่นล่าง ห้า หก เก้า นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้แนวทางของเจ้านี้จะเข้าเลขเด่นหรือว่าเลขสิบสองชุดดีนะคะ เรามาลุ้นกันนะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ถ้าใครตามอยู่นะคะ เราหามาให้แล้วนะคะสำหรับใครที่รออยู่นะคะ ลุ้นกันนะว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเลขตามอิทธิพลของวันนะคะ ของคุณชนะพลนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เข้าตัวไหนคะ สำหรับงวดที่แล้วเข้าเลขเด่นใช่ไหมเข้าเลขเด่นหกกับเจ็ดด้วยนะคะ แล้วก็ได้หกเจ็ดสองตัวบนตรงด้วยนะคะ เจ้านี้เข้าบ่อยนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะอืมสำหรับงวดนี้นะคะได้มาแล้วนะคะงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็ให้มานะคะ เด่นบนสูตร A เด่นอยู่ที่ แปด กับ หนึ่ง นะคะ แล้วก็สูตร B เด่นอยู่ที่ หก กับ สี่ นะ อ่าให้แนวทาง สาม ตัวมาด้วยนะคะ แปด หก สี่ หนึ่ง หก สี่ แปด หก หนึ่ง แปด หก สาม แล้วก็ หนึ่ง หก สาม นะคะ ให้คู่โต๊ดบนมาก็จะมี หก สี่ หก หนึ่ง หก สาม แล้วก็ แปด สี่ นะส่วนแนวทางล่างนะคะ ให้เด่นอยู่ที่ ห้า กับ แปด นะคะ แล้วก็ให้ สองตัวมานะ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แล้วก็ แปด สาม เจ้านี้นะคะ เป็นแนวทางของคุณชนะพลนะคะ เลขตามอิทธิพลของวันอังคารนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ก็ตรงกับวันอังคารเนาะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าอีกไหม เป็นแนวทางที่แม่นนะคะ เจ้านี้ใช่ไหมคะ ถ้าใครตามเจ้านี้อยู่เนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดมาลีนะคะ แนวทางเจ้านี้เป็นแนวทางบนนะคะ ถ้าใครวิ่งก็ให้วิ่งบนสามกับสี่นะคะ แล้วเขาก็จับคู่ให้มาด้วยนะคะสองตัวบนนะ หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ ห้า สี่ แล้วก็เจ็ด สี่นะคะ ให้กันสาม สี่ด้วยนะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ สายฟ้าเนาะเจ้านี้เรานำเสนอที่เป็นเลขเด่นไปแล้วนะคะ เลขเด่นบนแล้วก็เลขเด่นล่างเนาะสำหรับฉบับนี้นะคะเป็นแนวทาง สองตัวสามตัวนะคะ แนวทางสามตัวบนก็จะมีห้าหกศูนย์แล้วก็หนึ่งหกแปดนะคะ ระวังหกกับหกเป็นเก้าด้วยนะ ส่วนแนวทางล่างนะคะ สามหางนะคะก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสามแล้วก็แปดศูนย์นะ อืม แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับแนวทางของเจ้านี้นะคะ เราไม่ทราบนะคะว่าแต่ละท่านนั้นนะคะ ก็ตามเจ้าไหนอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็พยายามหาแนวทางที่หลากหลายมาฝากกันนะคะบางท่านอาจจะบอกว่าทำไมแนวทางเยอะจังนะคะ เราไม่ทราบว่าแต่ละท่านนั้นตามเจ้าไหนอยู่นะ อืม ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ หลงทาง จำกันได้ไหมคะอ่าเจ้านี้ มาเพราะเมาใช่ไหมคะอืมเนาะเป็นแนวทางล่างนะคะให้มางวดนี้นะเก้าแปดแปดเก้านะคะและขอให้การหกสามสามหกด้วยนะคะ อ่า เลขพศยังไม่ออกใช่ไหมคะใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นเลขพศนะอ่าพศยังไม่ออกนะหกสองหกสามอะไรประมาณนี้นะอ่าต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณโกสัมพีนักคำนวณนะคะเป็นแนวทางเลขติดล่างนะคะให้มา สอง สาม เจ็ด เก้านะคะสอง สาม เจ็ด เก้าเนาะอ่าจะมากี่ตัวเราก็มาดูกันนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางหลักหน่วยบนของคุณพิมมี่นะคะเจ้านี้มีท่านหนึ่งนะคะบอกว่าจะตามแนวทางของคุณพิมมี่ ทุกฉบับนะคะ <coughs> ก็ให้มาตัวไหนคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้าเนาะอ่าเรามาลุ้นกันนะคะว่าหลักหน่วยบนจะมาตัวไหนนะคะก็มีแนวทางเยอะเนาะอืม ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณอานุภาพชุมแสงนะคะเจ้านี้เราก็นำเสนอเป็นบางงวดนะคะเจ้านี้นะ ให้มา ในฉบับนี้เป็นแนวทางน่าจะเป็นสามตัวบนแหละเนาะ ให้มาทั้งหมดห้าหางนะคะก็จะมีเก้าหกหนึ่ง เก้าหกสาม เก้าสามหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งแล้วก็ศูนย์หกสามนะคะอ่าเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะสำหรับสามตัวแนวทางของคุณอนุภาพชุมแสงนะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขเด่นหลักร้อยของคุณเวียงพิงนะคะ เจ้านี้ให้มาเด่นอยู่ที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็ศูนย์นะคะอ่า เด่นหลักร้อยของคุณเวียงพิงนะคะ มีใครตามอยู่ไหมคะสำหรับแนวทางของคุณเวียงพิง อ่า ต่อมาค่ะเรามาปิดท้ายด้วยเลขดับนะคะฉบับนี้เป็นแนวทาง สูตร ดับแต้มล่างของคุณชนะพลนะคะดับแต้มสี่ดับตัวไหนคะศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า เก้า เก้า ห้า หก แปด แปด หก แล้วก็เจ็ด เจ็ดนะคะส่วนแนวทางดับแต้มแปดนั้นนะคะดับอยู่ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง หก หก สอง แล้วก็ สาม ห้า ห้า สาม สี่ สี่ เก้า เก้า นะคะเจ้านี้เป็นแนวทางเลขดับแต้มล่างของคุณชนะพลนะคะสำหรับ ดับแต้มบนเรานำเสนอไปแล้วเนาะเจ้านี้นะคะ ปิดท้ายด้วยแนวทางของคุณโชยุนะคะมีสองฉบับนะคะฉบับนี้เป็นแนวที่เป็นเอ่อรูปนินจานะคะดับล่างตัวไหนบ้างคะดับล่างก็จะมีเอ่อศูนย์ สี่ เอ่อศูนย์ สองนะศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สาม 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 ห้า สี่ สอง สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หก ศูนย์ หก แปดนะคะ แปด ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สอง สี่ แล้วก็เก้า หนึ่งนะส่วนแนวทางดับบนนะคะดับบนก็จะมีสอง หนึ่ง สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม แปด สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แล้วก็หก เจ็ดนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะถ้าใครตามแนวทาง <coughs> ถ้าใครตามแนวทางของ อ่าเลขดับของคุณโชยุอยู่นะคะอ่า จำได้ว่ามีท่านหนึ่งนะคะขอมานะ อ่าต่อมาค่ะเป็น ดับรวมนะคะดับรวมของคุณโชยุนะดับบนตัวไหนบ้างเดี๋ยว เห็นกันไหมเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ เดี๋ยว อ๋อ ดับบนนะคะก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เก้า สาม ห้า สาม หก สี่ สาม สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ นะคะ แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า แปด แปด เก้า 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 แล้วก็ หก เจ็ด นะคะ ส่วนแนวทางดับล่างนะคะ ก็จะมี ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 ห้า สาม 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 เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก ศูนย์ หก หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด แปด สอง แปด แปด สอง สี่ แล้วก็ เก้า ห้า นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเลขดับของคุณโชยุนี้นะคะ จะเข้าไหมนะคะ เรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ ค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอบคุณข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอทางช่องหวยแม่นมาก channel ของเรานะคะ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ มีแนวทางไปแบ่งปันกันทุกๆคนนะคะ ค่ะ แล้ววันในคลิปนี้นะคะก็ ให้ท่านโชคดีมีลาภนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปที่สามนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนเนาะ